ช่วงนี้นะมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่สำคัญระดับโลก แล้วก็ส่งผลถึง ชะตากรรมของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ อาจจะไม่ใช่เวลานี้ทีเดียวนักนะแต่ว่าก็ ในอนาคตข้างหน้า แต่ว่า คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นั่นคือการประชุมของสหประชาชาติ เพื่อ รับมือกับปัญหาโลกร้อนนะ เขามีชื่อย่อๆว่า คอป ยี่สิบแปด จัดมาทุกปีนะ แล้วปีหน้าคงจะจัดอีก แล้วก็มีผู้แทนจาก ประเทศต่างๆทั่วโลกเกือบสองร้อยประเทศนะมาประชุม เพื่อ หาทาง บรรเทาปัญหาโลกร้อน หรือที่เขาเรียกเป็นทางการว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าโลกร้อน เพราะว่าตอนนี้มัน อุณหภูมิมันสูงขึ้นเรื่อยๆที่สูงขึ้นก็เพราะว่า มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะ เช่นคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนกับเป็น ผนังของเรือนกระจกนะที่อยู่บนบรรยากาศ คอยเก็บกักความร้อน ความร้อนนี่ก็มาจากโลกนะ ซึ่งเกิดจากดวงอาทิตย์นะดวงอาทิตย์เนี่ยมัน พอตกมาถึงพื้นโลกเนี่ย แสงอาทิตย์เนี่ยพอตกมาถึงพื้นโลกเนี่ย ส่วนหนึ่งก็กลายเป็นความร้อน และความร้อนส่วนหนึ่งก็สะท้อนกลับไปสู่บรรยากาศ แต่ว่าเรือนกระจกเนี่ยหรือก๊าซเรือนกระจกนี่มันไป มันไปกั้นเอาไว้ ไม่ให้ สะท้อนสู่บรรยากาศ มากเกินไป ก็เลย โลกก็เลยมีสภาพเหมือนกับอยู่ในห้องอบนะ หรืออยู่ในเรือนกระจก ก็คือร้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันระดับโลกเลยนะที่ปารีส แล้วก็ตกลงกันว่า จะต้องหาทางทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ย สูงไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศา ภายใน ปี สองพันสามสิบ นะก็คืออีก หกเจ็ด ปีข้างหน้า ไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศานี่หมายความว่าเมื่อเทียบกับ สองร้อย ปีที่แล้วนะ โลกเมื่อสองร้อยปีที่แล้วนี่มันยังไม่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมหลังจากนั้นก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม แล้วก็เลยมีการใช้พลังงานน้ำมัน แล้วก็เลยมี ก๊าซเรือนกระจกออกมามากโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาน้ำมันเผาถ่านหิน แต่ว่า เป้าเนี่ยคือ หนึ่งจุดห้า องศาไม่ให้เกิน ไม่ให้เพิ่มขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเมื่อเทียบกับสองร้อยปีที่แล้ว แต่ตอนนี้มันก็ หนึ่งจุดสอง องศา หนึ่งจุดสาม องศาเข้าไปแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะถึง หนึ่งจุดห้า ก่อนปี สองพันสามสิบ ยิ่งกว่านั้นคือว่าเขาคาดว่าเนี่ยภายในปี สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยนี่คริสต์ศักราชนะอีกเจ็ดสิบปีข้างหน้าเนี่ย อุณหภูมิโลกจะสูง เพิ่มขึ้นเนี่ย เกือบสามองศาถ้าไม่ทำอะไรเลย นั่นก็หมายความว่าโลกนี้มันก็จะ วิกฤตนะ เรียกว่ากลายเป็นนรกบนดินเลยสำหรับมนุษย์นะ แล้วก็สำหรับสัตว์อีกมากมาย เพราะว่าจะเกิดน้ำท่วม เกิดฝนแล้ง เกิดขึ้นความร้อนเกิดโรคระบาด เกิดปัญหาต่างๆตามมาเขาก็เลยประชุมกัน นะทุกปีทุกปีแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่ ประชุมกันว่าทำยังไงเนี่ยจะลดการ เผาผลาญเชื้อเพลิงที่ทำด้วยที่เป็นน้ำมัน หรือถ่านหิน ทำไงเราถึงจะใช้พลังงานทดแทน พลังงานธรรมชาติมาทดแทนเช่นโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม และตอนนี้มีประเด็นหนึ่งที่พูดกันมากนะคือว่า ปัญหาที่เกิดจากการผลิตอาหาร เพราะว่าเกษตรกรรมหรือการเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยมันเป็นตัวการทำให้เกิด ก๊าซเรือนกระจก ทั้งคาร์บอนไดออกไซด์และโดยเฉพาะมีเทนเนี่ย เกือบหนึ่งในสามเลยนะ ของปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ การทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์เนี่ย และนี่รวมไปถึงการแปรรูปอาหารด้วยนะ แปรรูปอาหาร รวมไปถึง การบริโภคอาหารในครัวเรือน เขารวมๆกันแล้วเนี่ยนะ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารทั้งในการผลิตและการบริโภคและการขนส่งอาหาร การแปรรูปอาหารนี่ สูงมากเลยนะ โดยเฉพาะ การเลี้ยงสัตว์เนี่ย เพราะว่าเลี้ยงสัตว์นี่มันต้องถางป่า ถางป่าก็ต้องเผาป่า เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และป่าที่เคยมีซึ่งเคยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ก็หายไป นอกจากนั้นเนี่ยนะ ยังต้องใช้พื้นที่ในการปลูก อาหารสัตว์ ได้ อาหารสัตว์มาแล้วนี่ก็ ต้องมาแปรรูป นะ เพื่อให้สัตว์กินได้ และให้มีเนื้อที่มีคุณภาพ คราวนี้เขาคิดสลตาแล้วเนี่ยเรื่องการผลิตอาหารเนี่ย มันใช้พลังงานเยอะมาก และยิ่งกว่านั้นคือ มันเกิดความสูญเปล่า เกิดความสูญเปล่าอย่างแง่ที่ว่าอาหารที่ผลิตได้เนี่ย มันถูกทิ้ง ตั้งแต่อยู่ในไร่นาแล้ว เก็บเกี่ยวไม่หมด ตกหล่นหรือว่าอาหารไม่สวย เช่นผลไม้นี่ มะเขือเทศ มะม่วงเนี่ยไม่สวยก็ทิ้ง ปลูกตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นเลยแหละ นะเพราะว่า พอไม่สวยก็ขายยาก ก็ว่าเนี่ยอาหารที่ถูกทิ้งเนี่ย ตั้งแต่ในไร่นา นะจนกระทั่งมาถึง ช่วงที่ตกหล่นระหว่างการขนส่ง รวมทั้งที่ถูกทิ้งหรือสูญเสียไปในระหว่างที่มีการแปรรูป นะ แปรรูปอาหาร รวมทั้งพอมาถึงบ้าน พอมาถึงศูนย์การค้าก็ถูกทิ้งเพราะขายไม่หมด และที่ซื้อเข้าบ้านใส่ตู้เย็นก็กินไม่หมดก็ทิ้ง พวกนี้เนี่ยมากถึงหนึ่งในสามของอาหารที่ผลิตได้ในโลกโอ้โหมหาศาลนะ แล้วนึกถึงคนที่เขาไม่มีอะไรจะกินนะ ว่ามีเป็นหลายร้อยล้านคนเนี่ย แต่ว่า เรากลับ ทิ้งอาหาร จำนวนมหาศาลแล้วถ้าคิดเป็น แล้วคิดถึงพลังงานที่ใช้ในการผลิตอาหาร ที่ถูกทิ้ง ตั้งแต่ในไร่นา จนมาถึงที่บ้านนี่โอ้เขาว่ามัน พลังงานที่ใช้นี่มันก่อให้เกิดปัญหาก่อให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ก็เยอะมากนะ มีหนำซ้ำอาหารที่ถูกทิ้งนี่ กลายเป็นขยะมันก็ปล่อยก๊าซมีเทน หรือว่าสร้างมลภาวะเข้าไปอีก ไอ้เรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับเราทุกคนนะเพราะว่าเราทุกคนก็กินอาหาร บางทีเราก็ผลิตอาหารด้วยเราก็เป็นชาวนาชาวไร่ งั้นถ้าเกิดว่าคนในโลกเนี่ย ปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหารเช่นกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง นะ กินผักให้มากขึ้น หรือว่า กินอาหารแล้วเนี่ยมีของเสียน้อยลง ว่ามันจะช่วย แก้ปัญหา ของโลกได้เลยทีเดียวนะ ลดมลภาวะลดปัญหาขยะแล้วก็ลดการสูญเปล่า ทางด้านทรัพยากรแล้วก็ทำให้ ลดปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนควรจะตระหนักนะ เราจะมองแต่ ปัญหาในบ้านของเราในที่ทำงานของเรา หรือแม้แต่ในประเทศของเรายังไม่พอมันต้องมองไปถึงทั้งโลก แล้วก็มากลับมาแก้ที่ตัวเราเรื่องที่การกลับมาแก้ที่การบริโภคอาหารของเรา ปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานของเรา รถยนต์เป็นต้นเดี๋ยวนี้ก็ ใช้รถยนต์ที่ เป็นรถไฟฟ้ากันมากขึ้นแล้ว หลายประเทศนี้ก็ประกาศแล้วเนี่ยจะเลิกผลิตรถที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน ภายในไม่กี่ปีข้างหน้าในยุโรปเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เลย ต่อไป รถที่ผลิตรถรถที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันนี่ก็ คงจะมีน้อยลงนะ เราหันมาใช้รถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า กันมากขึ้นมันก็จะช่วยแก้ปัญหา โลกร้อนได้ บ้างนะไม่มากนักแต่ก็ยังดี รวมทั้งการบริโภคอาหารด้วย เราต้องตระหนักนะว่าอาหารที่เรากินนี่มันก่อปัญหากับโลกอย่างไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องจ่ายเงิน สิ้นเปลืองเงินของเรานะแต่มันสามารถจะไปก่อผลกระทบ ให้กับ ชีวิตอื่น หรือก่อผลกระทบให้กับ สภาพของโลก นะในวันข้างหน้าได้ เรื่องนี้ต้องคิดกันละต้องรู้จักต้องเข้าใจต้องเรียนรู้ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะสร้างปัญหา ให้กับคนรุ่นหลัง นะ ซึ่งก็คือลูกหลานของเราเอง เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวบนยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน คลาขันตุสัพพเทวตา ขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ